ดวงการเงินปลายปี 2567 ค่ะ เราเริ่มกันที่ ลัคนาราศีเมษก่อนแล้วกันนะคะ การเงินก่อนการเงินก่อนการเงินการงานความรักอะไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาการเงินก่อนนะ โอ้ ลัคนาราศีเมษค่ะ เดอะแบกว่างั้น เปิดมาก็เดอะแบกแล้วนะช่วงสิ้นปีเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายเยอะจริงๆไม่ใช่แค่ลัคนาเมษหรือเปล่าไม่เป็นไรเราก็มีคนร่วมหัวจมท้ายกับเรานะร่วมหัวจมท้ายกับเรา <laughs> พากันใช้เงินหรือว่างั้นเถอะ อยากจะพูดดีแล้วก็ปากไม่ค่อยจะดีอยู่ด้วย นะยังไงนะก็ตั้งอกตั้งใจทำงานนะคะช่วงนี้มีเรื่องกับรายจ่ายเยอะเลยนะมันเป็นสิ่งที่จำเป็นเนาะรูปนี้บางคนก็จะแปลว่าเป็นรูปเกี่ยวกับการทำของหรืออะไรแบบเนี้ยแต่จริงๆแล้วพี่เนี่ย คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันหลีกเลี่ยงลำบาก เนาะมันมีความจำเป็นมันมีสิ่งจำเป็นที่ต้องให้ใช้เงินนะคะดังนั้นลัคนาราศีเมษนะช่วงปลายปีนะช่วงปลายปีนี้นะคะเดี๋ยวแบกทีเดียวนะมีเรื่องให้ใช้เงินเยอะแยะมากมายหลายสิ่งนะคะนะแล้วมันเป็นสิ่งจำเป็นที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะหลีกเลี่ยงไม่ได้ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะนะเป็นกำลังใจให้นะสู้ๆนะปลายปีเป็นทุกคนแหละ